สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ เสาร์วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาฮอดบ้านมอว่านนะครับ ยังกลางคืนประมาณห้าทุ่มนะครับ โอ้ ขับรถจากอุดรหกโมงครึ่งนะครับ ออกจากอุดรมาฮอดบ้านก็ประมาณตีห้า เอ้ย ห้าทุ่ม ห้าทุ่มบ่ถึงห้าทุ่มดีดอกครับ เพื่อที่แบบฟ้าวมานะครับ สิเอารถมาซ่อมตอนแรกคิดว่าสิไปสะหวันนะเขตต่อเนาะ ไปทอดกฐินแต่ว่าบ่ได้ไปเนาะ แอร์รถบ่เย็นนะครับพี่น้อง อย่างที่รู้เนาะ อีตนแขกกับอีตนนะครับ เมื่อว่าข้ามไปเวียงปึ๊บ แอร์บ่เย็นปั๊บ ก็เลยฟ้าวอยากกลับมาบ้านนะครับ เอารถ เอารถมาซ่อมนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนคอมแอร์ไปเมื่อกุมภานะครับ เมื่อต้นเดือนกุมภาต้นปีเนาะ เพิ่งเปลี่ยนคอมแอร์ไปมันก็เย็นอยู่ครับ แล้วก็เที่ยวนี้นะครับ เอาเข้ามาอู่แล้วนะครับ เบื้องต้นจ้าง จ้างแซงช่างสร้างแจ้งรายละเอียดมากนะครับ แต่หลายรายการเติบอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่ามันมีรายการหยังแหน่เนาะ น่าสิเจ็บหนักอยู่ครับชุดนี้ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
ที่มองทะลุเข้าไปในคอนโซลนะครับ มันจะมีน้ำยาแอร์นะครับ พอมีน้ำยาแอร์ปุ๊บ ตัวนี้คือกรองมันนะ
ก็มัน อ๋อ
แล้วก็ในหน้าหน้าคอยมันนะครับ ที่ถ่ายเข้าไปตรงมุมนั้นนะครับ มันจะมีการรั่วของน้ำยาอยู่ข้างในครับ
ครับ
น้ำยามันไม่มีนะครับ ที่ว่าเขาบอกว่าน้ำยามีมันไม่ใช่นะครับ
เหรอ
ใช่ มันรั่วครับ อืมนี่มันมีน้ำยานะ ที่เข็มมันฟาดไปสองร้อยกว่า มันไม่มีน้ำยานะนี่ นี่ไม่มีลมเลยครับ
อืม
มันรั่วอยู่ข้างใน แล้วตัวนี้มันก็ฟรีครับ เนี่ยมือหมุนเนี่ยเขาเรียกว่าฟรีปั๊มพัดลมครับ
ปั๊มพัดลม
ปั๊มพัดลมหน้าเครื่อง
มันก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
สี่พันห้าเลยพี่
ใช่
คอยแอร์
หรือถ้านี่ก็ <laughs> เติมยาแอร์แล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์ไปก่อนก็ได้ครับ
มัน มัน มันจะเย็นนานไหมครับพี่
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ครับว่ามันรั่วแรงไม่แรงนะครับ เพราะว่ามันรั่วข้างใน
อืม ถ้าถ้าถ้าเติมน้ำยาแอร์ไปแล้วก็อันนี้ไปก็ยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่ามันจะเย็นนานเท่าไหร่
เย็นเย็น เติมรูปแล้วก็เย็นเลยครับ
เอาพี่ลองลองทำให้ผมก่อนแล้วได้ครับ
ครับครับ
ถ้าเปลี่ยนจริงๆผมก็ได้มาเปลี่ยนที่นี่แหละ
ครับครับ
โอเคครับ
เพราะว่า
ฟาดไปหมื่นสี่เลยพี่น้องเอ้ย พัดลม ไอ้น่ามันฟรีครับ หนูเข้ามาได้เสยพี่น้องเอ้ย กรองแอร์ข้อยแบบ มีทั้งแมงเม่า จอดรถ ใต้ไอ้นี่พี่น้อง ใต้ไอ้ ไฟ อยู่เรือนน่ะครับ โรงรถน่ะ อยู่กับหัวรถเลย แมงเม่าแบบหลายแรง เวลา ไอ้หน้าแมงเม่ามาน่ะ กรองแอร์มีแต่แมงเม่า เดี๋ยวไปเบิ่งแมงเม่าครับ นี่ครับ มีแต่แมงเม่า ขี้หนูก็แบบมันเข้ามาได้พี่น้อง แต่ว่าผมอันนี้ไปแล้วเนาะหนูน่ะ จัดการไปแล้ว กรองแอร์ตันแรง นี่ล่ะพี่น้องแล่นรถในลาวแบบ ฝุ่นหลายอีหลี
แอร์สองร้อยห้าสิบแล้วก็เติมน้ำยาแอร์เจ็ดร้อยนะคะรวมก็เป็นเก้าร้อยห้าสิบ
ครับ ครับ ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับ เฮ้ย นั่นล่ะพี่น้อง ก็ตามนั่นล่ะ ราคาแปลงก็อยู่สี่หมื่นแปด หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบบาท ราคาของ รายการที่เปลี่ยนเนาะ จนสั่นพี่น้องขาอ่อนแรงตอนนี้ จักสิหาเงินแต่ไสมาเปลี่ยนบาดนี้ เมื่อย เพราะว่ารถมันก็ สิเข้าปีที่แปดแล้วเนาะพี่น้อง ธันวานี่ก็แปดปี พอดีนะครับ รถ กรองแอร์น่ะมันมี มันมีขี้หนูนะครับพี่น้อง แล้วก็ ฝุ่นหลาย แล้วก็ อ่า แมงเม่าพี่น้อง แมงเม่านี่ก็คือผมไปจอด ไว้ใต้หลอดไฟนะครับ เรือนผมอยู่ใกล้ป่าเนาะ มันก็เลยแมงเม่ามันมาหลาย แล้วทีนี้เปิดไฟไว้ แมงเม่ามันก็ตกลงมาใส่คอน ใส่กระโปรงหน้ารถนะครับ มันก็ลงไปในคอนโซลนั่นแหละ อันนี้พอรู้สาเหตุอยู่ แต่ว่า ไอ้พวกฝุ่นพวกหยังอะที่หนาหนาน่ะ มันก็ โอ้ สุดยอดอยู่ครับ เพราะว่าผมแล่นฝั่งลาวดู๋เนาะ กรองแอร์มันก็ต้องเปลี่ยนบ่เซาล่ะ คือว่าล่ะพี่น้อง แล้วก็ระบบแอร์เพิ่นก็ว่าคอยล์มันรั่วเนาะพี่น้อง มันต้องยกรื้อใหม่ทั้งเบิดนะ เทื่อที่แล้วอ่ะที่เปลี่ยนอ่ะก็คือคอมแอร์เนาะ แอร์คอมตัวตัวน้อยๆอะครับ ตัวเป็นไดร์คือไดร์เป็นเหล็กนะครับ ที่เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็อ่าพัดลมที่อยู่ข้างหน้านะครับ มันมันหมุนฟรีเนาะ มันมันหมุนได้เองเลย เอามือหมุนก็หมุนนะครับ ปกติเอามือหมุนมันจะหมุนบ่ได้เนาะ พัดลมที่อยู่ข้างหน้าคอนโซลไอ้หน้ากระโปรงรถอะ หน้าข้างหน้ารถสุดเลยอะ ที่เป็นตัวพัดลมอะ ที่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งอะเนาะ มันมันหมุนได้เองนะครับพี่น้อง หนักใจแรงตอนนี้สิหาเงินไสมาเปลี่ยนค่าจ้างได้มาก็แน่นอนล่ะครับ มันบ่พอเนาะ มันมันบ่พอที่จะซ่อม ถ้าเปลี่ยนก็คือประกันแอร์ประกันก็หมื่นประกันก็มาแล้วครับหมื่นห้าประกันภัยเนาะ ประกันภัยกับพรบกับหมื่นห้าอันนี้หมื่นสี่ตีใส่เป็นเลขกลมๆก็สามหมื่นพี่น้องเบ็ดเสร็จปีนี้สิ้นปีนี้ต้องจ่ายทั้งเบิดนะครับสามหมื่นอันนี้ยังบ่รวมยางรถเด้ครับพี่น้องเฮ้ยผมเมื่อยเมื่อยเมื่อยทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ต้องหาไปแหละ มันจะจั่งใดได้มันเป็นเครื่องมือทำมาหากินเนาะ เดี๋ยวไปปรึกษาพ่อกับแม่อีกเทื่อหนึ่งก่อนครับว่าจั่งใดเนาะ แต่ว่าอันนี้ที่ที่ต้องเฮ็ดก่อนน่ะคืออ่าเติมน้ำยาแอร์แล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์เนาะ แล้วก็สิติดตั้งเพิ่มอีกก็คือตัวอ่าตะข่ายกันหนูนะครับพี่น้อง อ่าตะข่ายกันหนูนี่ติดตั้งแปดร้อยบาทเนาะ ประมาณนี้ครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันฮอดเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนครับ แต่ว่าตอนนี้บ่มีเงินเปลี่ยนเนาะ เติมน้ำยาแอร์ไปก่อนแล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์ก่อนนะครับ ถามว่ามันสิหายบ่มันก็บ่หายครับ แต่ว่ามันเย็นบ่เย็นครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปเว้ากันอีกเทื่อหนึ่ง
ปีเนอ
อ้าวเฮ็ดใหม่หนึ่งสองสาม
จังจัง
สวัสดีครับ
นี่นี่นะได้จะไปตามไปนะ
สวัสดีครับพี่น้อง อ่ะสวัสดีค่ะสวยๆก้มหัวด้วย
สวัสดีจ้า
มาพบกับน้องน้องอะไร น้องชื่อน้องอะไร
ชื่อน้องน้องไอกา
น้องไอวันนี้ไปโรงเรียนไหมคะ
ไอกา
วันนี้วันอะไรเอ่ย
มันปุ๊บสีแล้ว
วันเสาร์ น้องไอกินข้าวหรือยัง
ที่จะไม่ยายาวกี่ว่า
น้องไอยัง
นี่พี่น้องกันไป วิไปอาไปอยู่อยู่ก็อยู่ตรงตรงอ่ะ
อ่าล่ะพี่น้องกลับมาฮอดบ้าน
อ่ะพี่เอาเอาลุงดำอาไปมันก็อยู่ตรงไป
นั่นแหละไฟมันบ่ทันได้ออก มันบ่ทันได้มืด เข้าใจอยู่บ่ ทันได้มืดบ่ทันได้มีผี น้องไอย้านผีบ่
อาพี่อาพี่แม่บินไปตั้งเลยอ่ะ
บินไปทางฟ้าพู้นน่ะ ย่าติมาหยัง เอาล่ะพี่น้อง กะรายการซ่อมน่ะก็ทั้งเบิด ที่ต้อง สิต้องเปลี่ยนน่ะหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบบาทเนาะ รายการที่เปลี่ยนก็ตาม ตามที่เห็นในคลิปวิดีโอข้างต้นนั่นแหละ แต่ว่ามื้อนี้ที่เราเปลี่ยน น้องไออยู่ดีดี น้องไออยู่ดีดี ที่เราเปลี่ยน เอ้ย ที่เราอันนี้เปลี่ยนก็มีแต่กรองแอร์เนาะพี่น้อง แล้วก็เติมน้ำยาแอร์ เติมน้ำยาแอร์เจ็ดร้อยนะครับ กรองแอร์สองร้อยห้าสิบนะครับ อ่า ทั้งเบิดเป็นเก้าร้อยห้าสิบบาทเนาะ นี่ครับ เป็นเก้าร้อยห้าสิบบาท ที่เราจ่ายไป เบิ่งสิให้เบิ่งกรองแอร์พี่น้อง กรองแอร์เปลี่ยนสองร้อยห้าสิบ ในกรองแอร์นี่ พู้นน่ะพี่น้อง มีแต่แมงเม่าครับ แล้วก็ขี้หนูเนาะ หนูน่ะ มัน มันเข้าไปในรถ ผมจับได้เดือนก่อนนั่นเนาะ ผมเอาแนวดักหนูไปดักอยู่ใน ในรถ เพราะว่ารถ อ่า เซ็นเซอร์มันดังเนาะ สัญญาณกันขโมยมันดัง แล้วก็ผมก็เลยสงสัยว่ามันมีหนูน่ะ ผมก็เลยเอา ตัวดักหนู กาวดักหนูเข้าไปดักในรถ
ลุงกากา
ใช่ใช่
อุ้ยเจอเจอเจอกัน
ครับ เบิ่งลุงสิเว้าน่ะ เอาไปเอากาวดักหนูใส่ในรถมันก็จับได้เนาะ จับได้อีหลีครับหนู มี มีอยู่ตัวหนึ่งอีหลีครับ มันก็ มาขี้ใส่กรองแอร์น่ะพี่น้อง แล้วก็มีแมงเม่า แมงเม่าหลายแรง เพราะว่า โรงจอดรถมีไฟอยู่เทิงอันนั้นเนาะ แมงเม่าเวลามันตกลงใส่ ข้างหน้ารถนะครับพี่น้อง มันก็ไปตกใส่กรองแอร์นี่แหละ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเนาะที่มันแอร์บ่เย็น แต่ว่าที่แน่ๆก็คือ มันรั่วครับ คอยล์มันรั่วเนาะ แล้วก็น้ำยาแอร์บ่มีนะครับ ไปเช็กอยู่เวียงจันทน์บอกว่าน้ำยาแอร์มี
หนูไม่อยู่หนูหนูไม่ไหว
ใช่ใช่ บอกว่า
หนูอาลุงแกหนูไม่อยู่ใจไฟ
แม่นแม่น อย่าพึ่งบอกป้าลุงก่อนว่ารถ ลุงแอร์บ่เย็น
เลยแย่ไม่พูดไปเยี่ยม
มันบ่มีน้ำยาแอร์ไปเช็กอยู่เวียงจันทน์น่ะพี่น้อง ช่างเลาก็ว่าเลาเห็นเข็มมันเปลี่ยน มันบ่มีน้ำยาแอร์อยู่ในรถเลยเนาะ ถ้าเติมมันก็สิเย็นอยู่ดอกมื้อนั้น
ไม่จำได้เยี่ยมบ้า
คันแบบว่า ร้านเขาบ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะ เขาบ่ค่อยรู้จักปานใดเลาว่าจั่งซี้
มามามาถึงมามา อยาก
แล้วก็เลยบอกเติมน้ำยาแอร์ให้ก่อนมื้อนี้แล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์เท่านั้นเนาะ มันก็สิเย็นได้อันนี้อยู่ แต่ว่าก็ต้องจั่งใดทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องได้ซ่อมล่ะพี่น้อง ก็ต้องได้ยกเครื่องเย็นทั้งเบิดนั่นแหละ ประมาณหมื่นสี่เนาะ ยังไอ้ไอ้อย่าปากอย่าปากอย่าปาก บอกป้าลุงป้าลุงเพิ่นสิบ่ว่าเดะ เอ้ยป้าลุงเพิ่นสิว่าเดะ นั่นล่ะพี่น้องจั่งใดก็สิต้องหาเงินมาเปลี่ยนชุดทำความเย็นทั้งเบิดเลยเนาะ ต้องรื้อคอนโซลออกทั้งเบิดเลยครับ ก็ส่ำอันนี้ใหม่เนาะ
อืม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 
อีกอย่างหนึ่งมันก็ โดนแล้วเนาะ
อืมอืม
รถคันนี้ก็แปดปีสิแปดเข้าแปดปีเดือนธันวานี่ล่ะ มันก็โดนแล้วเนาะ ก็เลยก็อ่ะเปลี่ยนก็เปลี่ยน แต่ว่าปีนี้ก็สิหนักแรงอยู่
พีพีพี
เทิงประกันเทิงประกันรถก็ต้องเสียทุกปีอยู่แล้วเนาะ ประกันรถแล้วก็ชุดทำความเย็นก็อ่ะตีใส่ตัวเลขกลมกลมก็
สบายตับป่าป่า
เป็นสามหมื่นบาทเนาะพี่น้อง อันนี้บ่รวมยางรถที่เราเปลี่ยนไปมื้อนั้นเนาะ
เอามาเดียวไปเดียวบาเดียวบาเดียวบาเดียว
ปีนี้ก็สิยางรถก็สิยังก่อนเอา
อี ลูกแกลูกแล้ว หนูโอ้ยหนูอยู่ไหน
เอาชุดทำความเย็นกับประกันก่อนเนาะพี่น้อง
แล้ว
พอให้มันใช้งานได้ก่อนนะครับ
เฮ้ยตีบ้า
ก็เดือนหน้าเดือนฮื้อก็มีงานก็สิพอได้ใช้ได้ถูได้ไถอยู่ดอกพี่น้อง
แต่ แต่แต่ แต่แต่
พอได้มาเอามาโฮมใส่กันนั่นล่ะ นี่แหละตัว ตัวกินกำไรเนาะ ตัวกินขนมอยู่บ่ อะไรกินขนมบ่
แต่กิน
เป็นหยังคือบ่กิน
กินกินอยู่
กินอยู่ กินอยู่จ้าซั้นตั่ว
อยู่
น้องไอสิไปตลาดบ่บอกป้าลุงมากันน่ะ
จะไปอยู่จะไปอยู่
อ่ะท่อง เอ บี ซี ให้ป้าลุงฟังแห น่
A B C D F G
G
J K L M N O P Q R S T U V W X
X Y Z
Kenapa?
อืม one two three
Dua baik kali ik ngatin.
eleven <laughs> อ่าร้องเพลงหน่อย ร้องเพลงให้ป้าลุงฟังหน่อย
เอ นี่นี่น้ำใบยาคูน้ำใบเล็กเล็ก
เพลงอะไรอ่ะ
เป็นน้ำเตน้ำเนื้อนี่นี่
อ้าว นิ้วกลางอยู่ไหน
อยู่กาอยู่ไหนอยู่นี่กะอยู่นี่กะชุกอะไรกันอยู่ไหนชุกอะไรกันอยู่ไหนไปกับได้ใช่ไหม
อ่า โรงเรียน
ต้องเอาหยาอยู่กูกูใหญ่กูกลมเด็กๆก็มาชุกกลมพวกเราชุกกลมชอบมาโรงเรียนชอบมาชอบมาโรงเรียน
อ่านกเขา
น้องหญิงตั้มเก่าไม่ใช่ลูกเก่าเราแหล่แหล่มาดูเมียที่ ปั๊บปั๊บปั๊บ ตัวเมียที่ปีกปั๊บปั๊บปั๊บ
ตัวผู้
ดูตามรักชุกูชุ
อ่าเพลงอะไรอีกอ่าเพลงชาติไทยหน่อย
เป็นเจ้าไตก็ดวงมาใจ เป็นเจ้าขาลับอังเกก็แกชุกจวงอยู่ก้องก้องก้องว่าเดือดจ้ามุงวัง สวยก็ร่วมบ้า สวยก็บักกีเวลาละแค่นเปรักเราไม่กัน เอฟจะลาไปไอ้แค่ก็กีจะลาลาตัวไม่ใจพี่ มาลงมาเดี๋ยวจะได้มันไม่ใช่ไก่โย
โย นกเขา
ผู้ลาหนูเก่าไอ้บีเก่าเก่าไม่ใช่หนูเก่าเบาแหล่บอ ตัวเมียที่ปีปั๊บปั๊บปั๊บ ตัวเมียที่ปีปั๊บปั๊บปั๊บปูปูกำลังจุกูจุ
อ่าสวัสดีค่ะด้วย
ดีกับ
บ๊ายบา
ดีจ้าบ๊ายบาย
ย พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
เป็นพี่น้องบทีนาเด้อ
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าไหนจะไป
อาเป็ด